ไปไหน
อืม
ก็ มาบอกให้ใครไป ฮะ กระดาษ จะได้ดินสอกระดาษ เขียนว่าสัน มีแอบ แวะมาบึงแค่แม่ม สวัสดีค่ะยาย น้องพลอย จ้าแม่ น้องพลอย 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 จ้า <laughs> น้องพลอย เฮ้ย ทำอะไรทำอะไรเหรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่น ติ๊ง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  ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว กูหมักเห็ดแห้งคนพวกนี้ มาหมักเห็ดแห้ง โดนอะไรลูก อุ้ย โดนนี่เหรอ โดนพุงเหรอลูก โอ้ขอโทษค่ะ
วันเล็บแม่ถึกแล้ว
อ่าขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อ่าขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะก่อน
อืม
<laughs> กระเป๋า
คือคือถ้าจะขอโทษต้องอย่างเงี้ยต้องตีอย่างเงี้ย จ้ะ พูดมาแล้วแม่ยายยายได้คนเดียวเลยทวนทวนเลยน่า
น่า
มา เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณห้าในมาแรงค่ะ
ไปเลยไปไป ไปไหนก็ไปเลยค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยกันปั่นวิวนะคะ จ๋า
นะคะ
นะคะ
ของน้องเพชรจ้ะนี่เฮ้อเอ้ย อย่าทำสิลูกของยาย ยายมันจะหล่น ไหนมายังลูกมายัง
ทาแป้งทาแป้งทาแป้ง
มาหรือยัง มาหรือยัง ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ให้มือเป็นอะไรเป็นโดนโดนอะไรดูแม่ดูนี่ แม่ดูสิคะ
เพลงไพเราะมากค่ะซอ อืมใครทาแป้งให้ ยายมาแล้วนี่ยายจูมาแล้ว โอ้โห ยายกันก็มา ฮึบ
<laughs> มือหน่อย
ปั่นวิวค่ะโอ้ย
<laughs>
น้ำลายไหล อืมอืมค้าขังนี่แน่จะท้าขังเดียวไร
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งด้วยนี่
อุ้ย ยังไม่ทีเลย อืมทาแป้งให้แม่
อืม
ทาให้แม่ทาแป้งให้แม่ ทาแป้งให้แม่มันจะเบิ่ง
อื ม
เอาทาทา
อ้าว
ทาใหม่ มันออกไหมอ่ะ
หมอมันติดไว้มันหลายเรียนหลายแล้ว
มั่งมั่ง
มา
อ่ะ
มา มา มา
น่า
ค่อยๆทาค่อยๆเบาๆ
มา
<laughs>
ใครน่ะ
ไหนทำผีหลอกสิทำผีหลอกยายสิให้ทำผีหลอกยายสิ
เอาคนนี้หน่อย เอาคนนี้หน่อย
ตาไต
ว้า
พี่หลอก ให้แม่ทาให้ ให้แม่ทาให้
ไม่มันเป็นปงตึง
ว้ย ป่องนมต้นนั้น จริง
แม่งเป็นแป้งคือสงกรานต์
จริงจริง แป้งหอมดี เล่นแป้งหอมดี
ไอแพดเอา
โอ้ยมึงดูคนไหนคนไหน พระเจ้ามีเพลงอยู่สิได้ขอย่าน
เอามันก็มีสุเพลงเหรอลิขสิทธิ์
บวม
โอ้ยเหยียบขาคือ้คือได้ย้อนเดี๋ยวนะย้อนอยู่นี่พุ่นอ่ะ
โอ เออเอาเหยียบเอานวดหน่อยลูกเอานวดนวดนวดฮะ
ขาหน่อยๆเน็กไหม ลุกแล้วทอดทอดใส่กรอก
จ้า
โอ้จ่าจ่าแล้วสั่งเขา
นวดนวดนวด นวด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  หนู <laughs> กอไก่ หนูลูก
ก็เอ้ยก็ ก็เอ้ยก็
พูดก่อน
บ่บอกเทีย
กอเอ้ยกอไก่ <laughs> หนาเราไปหนาเราไป
คำศัพท์ภาษาอังกฤษ
เฮ้ย
Animal.
animal
Animal.
ขอบคุณค่ะแม่
Cat.
Cat
Cat.
cat
แมว
cat cat
Dog. Dog.
หมา
น่ะ ตัวนอกนะตัวอยู่ข้างนอกนะ
หมา
Ant.
หมา
Ant.
มด
มด
Duck. Duck.
เป็ด
เป็ด
Goose. Goose.
กลับ
ห่าน
Bee.
กลับ
Bee.
กูดไม่ใช่กลับ มาเร็ว มาเร็ว
ว่าสิว่าแก็บไหม
เออ
Fish.
ปลา
ปลา
ไป
Bird. Bird.
นก
นก
ชื่อสัตว์น่ารู้
เอา มือหน่อยๆอย่าไปกด
เออ มีแต่เฮ็ดเองเหมือนข่อยบ่ได้บายข่อยบายบ่เป็นน่ะมีแต่เขาบาย
มด
ฮึหมดลิ้นไฟ <laughs> เจ้าเคยเห็นหมดลิ้นไฟบ่ยายนั่น นั่น อันนี้อะไร
กระต่าย
หมาไง
ไผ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 
กระต่าย กระต่าย
ฮะ
ฮิปโป
ว้าฮิปโป เฮ้ย โอ้ยฮิปโป
เงยฮิปโป
มัมมัม
กิ้งก่า
ช็อตฟิวตลอด ฮิปโปมันกำลังกินอันนั้นไหม หุยอะไรน่ะ
ฮะ ขี้กระปอม
หม
อุ้ย
ู
ยายเฒ่า
<laughs> หนู
<laughs>
เออมันมันกินอะไรลูก
ย่านเนอะทายย่าน มาดอกเสียง่ายฮะสละอาเขาจะเก่งสละอา
หมี หมีเรียกก่อน
ตาหักเด้ตาหักขอบคุณค่ะ
หมี หมี
ชอบเด็กน้อยสองคนนี้ อีหลีขอบคุณค่ะ
หมูหมีเป็นหมู จังสิโคตรไว้
น้องเพชรเหมือนคุณแอนมากค่ะ
นั่น
มาอีกแล้ว
อุ้ย
มาอีกแล้วนั่น
ยีราฟ
ลาบ
ครับนู่นนั่นไงนั่นไงหนู ว้า <laughs> ใส่จมูกพอดีเลย
ลาบยีราฟ อุ้ย
วัว
โอ้ขอบคุณห้าพันเลยห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านขอบคุณค่ะ
บั ว โบ
อืม ญาติจูญาติจูอะไร
โบมอบัว
ญาติจูฮักสองหลาน้อยเด้ อืมว้าวนี่นี่นี่ฝรั่ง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 ตกเคียง เอ๊ะ
นกฮูก
ฮะนกฮูก นกฮูกตาโต